ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนตกข้ามวันข้ามคืนอ่วมแล้วขณะนี้ฝนเกินพิกัดเกือบ 300 มิลลิเมตรปภ.เร่งช่วยเหลือเตือนด่วนฝนถล่ม 49 จังหวัดวันนี้แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับโดยเมื่อวานนี้ 16 กุมภาพันธ์ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจวบคีรีขันธ์รายงานมีน้ำท่วมผิวการจราจรถนนเพชรเกษมบริเวณขาล่องใต้บ้านศรีนครตำบลช้างแรกบางสะพานน้อยขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังและตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภาพข่าวเหตุการณ์ที่ 2 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.นครศรีธรรมราชรายงานเกิดฝนตกหนักเส้นทางชำรุดใน2อำเภอประสานพื้นที่ระดมกำลังเร่งซ่อมแซมแล้วโดยล่าสุดเมื่อวานนี้ 16 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 10:15 น.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครศรีธรรมราชรายงานเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสิชลอำเภอท่าศาลาขนอมและนพิตำโดยฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้ามืดโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอนพิตำและอำเภอสิชลมีฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณน้ำฝนในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลนพิตำวัดปริมาณได้ 285 มิลลิเมตรและหมู่ที่ 7 ตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำ วัดปริมาณน้ำฝนได้ 110 มิลลิเมตรทำให้สะพานคอสะพานและเส้นทางบางสายถูกกระแสน้ำพัดชำรุดเสียหายในพื้นที่ 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอนพิตำ สะพานคลองกันตำบลนพิตำ และถนนคอนกรีตข้ามน้ำหมู่ที่ 7 ตำบลกรุงชิง อำเภอสิชล ถนนคอนกรีตข้ามน้ำรอยต่อระหว่างหมู่ที่ 14 ตำบลเทพราชหมู่ที่ 7 ตำบลเปลี่ยนซึ่งประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครศรีธรรมราชได้ประสานอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชระดมกำลังเจ้าหน้าที่และนำเครื่องจักรเครื่องกลเข้าซ่อมแซมเส้นทางเพื่อให้ประชาชนสัญจรได้ชั่วคราว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 49 จังหวัดเน้นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กระบี่ ตรัง สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 70% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคตะวันออกฝน 60% ของพื้นที่ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 40% ของพื้นที่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 30% ของพื้นที่ เนื่องจากมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อน ประกอบกับนะครับ มีลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมใกล้หัวเกาะสุมาตราภาคใต้จึงมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ระวังในเรื่องของฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมส่วนชาวเรือขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับบริเวณภาคใต้ส่วนประเทศไทยทางตอนบนมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทะเลอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่ขอให้ระวังไว้ด้วยในระยะนี้นะครับจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้ามานะครับจากอ่าวไทยรวมถึงทะเลจีนใต้ปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจะทำให้มีพายุเกิดขึ้นนะครับเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลมตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ภาคใต้จะมีฝนลดลงนะครับ จากนั้นนะครับ 23-25 กุมภาพันธ์ พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ขอให้จับตาพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ